แรก เออช่องผมมาได้เปลี่ยนมันไปแล้ว อันนี้ผมคำนี้ผมจะไม่พูดว่าดีมันปนโปเอ้ยดีมันปันโปอีกต่อไปครั้งนี้ผมจะพูดว่า PunPunPro The World ไม่รู้ว่าว่าผมจะแต่งชื่ออะไรข้างๆมันจะไม่เท่ หลายคนก็ชอบชื่อเก่านะดีมันโปแต่เสียดายคือ ใช่เถอะอ่ะตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม อะไรวะเหมือนช่วยมิสเตอร์บีแหละแต่อ่านไม่ออกไปดูได้อยู่ทิ้งลิงก์ใต้เกมเองเออ เออจะให้ว่าเสียเวลาไปปะ ไปเร็ว อย่าลืมใครไม่ติดตามอย่าลืมกดกันด้วยและกดไลค์ด้วยครับไปดูต่อ เดี๋ยวตัดยังไงวะมันแช่มันนานมาก เดี๋ยวนะครับโอเคเดี๋ยวฉันเล่นอุ้ย เอาเจ้าโอ้ยแม่งจะพูดอะไรตอนนี้วะ อีที่สู่ปันปันโปหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรนะ ขนาด easy ครับออกไป มันง่ายมากนะเอ้ยไม่ เออผมตัวไปผมแปลไม่ถูกเอง ชีวิตรอดทั้งหมดแปดด่านโอ้ยต่อพูดไม่ทัน ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจ็บคอ โอเคโอเคทำไรเก้าอี้ เข้า อุ้ย เจ๋อยู่ไหน โอ้ยเร็ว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 อย่างเร็วมากด่าน easy บ้า โห easy อะไรวะอย่างอย่างโหด ได้ หนึ่งพัน โอเค โอเค ลิขสิทธิ์เกือบขึ้น โอ้อีเคเบิลเหรอ เฮ้ยหมายคุ้นๆว่ะ แต่เสียดายผมผมหาภาพมันไม่เจออ่ะมันอยู่ในมันอยู่ในอะไรนะ เอา อ๋อมันอยู่นี่ที่ภาพยนตร์นั่นนะ The Movie เออ ครับไปแล้ว โอ้โห อ่ะ easy กับดักเนี่ยทำอะไรกูไม่ได้เชื่อกูฮึบผ่านอย่างง่ายๆ โอ้ย แม่งโดนแค่นี้กูไม่เจ็บเดินข้ามไปเลยเอออยากโดน เออเอาไปเลยรับมา อย่ารับโอ้ย ชิบหาย เอ้ย กูรับเยอะเกิน อืม โอเค มันเกือบตายขออภัยผู้ชมนะอะไรเนี่ยทำอะไรผมไม่ได้แต่แม่งเกือบตาย เลยไงต่อเฮ้ยอืม งงแล้ว ว่าให้หยิบกระเป๋า นี่นะผู้ชมอ่ะเขาว่าให้หยิบกระเป๋าใช่ไหมหินนั้นจะหล่นทับเออเหมือนหนังแต่ขี้เกียจเอาวิดีโอมาสู่ดูเดี๋ยวผมคิดว่าก๊อปคนอื่นอีก ฮึบไปแล้วตำนาน อืมอุ้ย อะไรเนี่ยกูกระบาด อุ้ยอ๋อ วิ่งหนีเหมือนซิกเลยเหมือนเกมดอยอีก อุ้ย โอ้ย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 หินอย่างเร็วอ่ะไหนว่า easy อ่ะ อืม เนี่ยโอ้ยอย่าห้ามมันโดนต้นไม้ดีกว่าเดี๋ยวแม่งมีพิษไม่รู้ว่ามีพิษเปล่าเหมือนแค่ต้นมะพร้าวแหละ เย้เรียบร้อยเอ้ย โอ้ นี้เออ easy แต่ ว่าแบบเนี้ยผมแพ้ ไปเลยไปเดี๋ยว กึบ ฮึบไหนเกมหนึ่ง เอ้ยเอาอะไรของมึงอ่ะ เอ้ย โอ้ย ไอ้นี่อ่ะนี่โอ้โหอย่างยาก แล้วโอ้ไม่น่าพูดว่า ง่ายๆเลย จะเป็นงี้ เอ้ยเออเออเออเอ้ย โอเคผมต้องกดคีย์บอร์ดทีละปุ่ม ซ้ายขวานั่นแหละ แต่โทรศัพท์ไม่รู้ว่า เอ้ย หลัง easy แต่เออไม่ easy ละเอ้ยไม่ easy ละมึงเออดีดีดี ไปไปเลย ไปเลย เอ้ย โอ้โห มันบังคับยากว่ะ เข้าใจแล้วครับเออผมพูดอย่างคือ โอเคเอาโอเคโอเค save point ตกแล้วมันจะเป็นไง ตัวคือเกิดใหม่ใช่ไหมห้ามไม่ save point คือโอ้โหเลื่อนใหม่ ไปด้วยครับ เอาโอ้ย อะไรของโอเคโอเคไปแล้วเดี๋ยวมันไม่ทัน โอ้ย อืมใกล้ถึงละเส้นไซของพวกเรา มาเฮ้ยไม่มีอีกเหรอ อะไรของเนี่ย โอ้ยอย่างยาก จะว่ายากไหมเออมันง่ายกว่าขอไว้ผู้ชมแม่งพูดจะซ้ำคำเดิมแหละ จังหวะเออก็อย่างสวยครับ สวยครับ ไปต่อเลย ไปต่ออืม ไงอ่ะ มีหลอกใช่ไหม อืม ไม่มีจุด save point คือข้างหน้าแหละจบละ อืมโอ้ย โอ้ยมันลื่น ฮึบโดด ข้ามอีก สุดท้ายอุ้ย ครับเอ้ยเจ็บแล้วบ๊ายบายจบแล้ว อย่างง่าย เฮ้ยฮะจะอยู่ไหนอ่ะเอาละไปต่อย่อม โอเคด่านที่ห้าเออคือด่านนี้คือเหมือนอะไรอ๋อ ให้เราทำอะไรสักอย่าง นี่ผมไม่รู้เรื่องไม่ได้ดูแค่ดูได้แต่ เรื่องเมื่อกี้ไอ้ที่ด้วยบอลแต่ไม่ได้ดูเต็ม โอ้โห ออกก่อนออกก่อน ฮะ ไม่ไม่ โอ้ย ขาดออกซิเจนจริงเปล่าวะ มันขาดอะไรอ่ะ ไม่มีเติมขอโทษมิสเตอร์บีทเอาไหมเอาไหม ฮึบ สี่หนึ่งเก้าเจ็ดสี่หนึ่งเก้าเจ็ด เออ เร็วเร็ว โห ใช่ไหมเลือดกูลดใช่ไหมมองไม่ทัน เออถ้าใคร โอ้ยทีละปุ่มเลยเหรอ ตายอีกนะ กูตาย สี่เอ้ย สี่เก้าเจ็ดหกแปดสี่ เก้าเจ็ดแปด ได้เรียบร้อย อุ้ย เสียอากาศไหมไม่เสียสิโอเค คือต้องรีบกลับ ไป หกห้าเจ็ดสี่แปด หกห้าเจ็ดสี่แปด easy อย่าลืมโอเคร้อยกลับไป อุ้ยกูติด ไอ้เหี้ย ติดอะไร ทำ อุ้ย อ๋อหนังจริงจะหายใจไม่ออกโอเคโอเค หก ไม่ใช่เอาใหม่ใหม่ หกหักหนึ่งแปดเจ็ดสี่ หกหนึ่งเจ็ด แปดสี่ เอ้า อะไรวะ หรือว่ากูเล่นใหม่หมด อ้าวแค่เนี้ย โอ้ย โอ้โหพึ่งโอ้ยนานอย่างยากอ๋อเข้าใจละ ห้าอะไรนะห้าใส่รหัสผิดเราจะตายคาน้ำเออ โอเคอ่า แค่นี้ไหมมันได้แค่นี้จบอย่าจบเร็วเกิน อืมไงต่อวะโอเค ไปเปลี่ยนเกมว่ะเกมที่สอง มาเกมที่สองอ่าเกมนี้ก็ กดอ่าไม่ออกกันแต่เกมนี้เขาบอกว่ามันเกี่ยวเลือกเป็นพ่อแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เข้าสิงพ่อ พ่อนั้นจะเป็นอย่างนี้ แต่ผมเคยเล่นแล้วแต่ไม่ได้อัด นี่ลองเข้าไปดูเดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่ โอ้โหเป็นนูบโอ้ยโอ้โห ใจไหมครับลิขสิทธิ์ เฮ้ยตายแล้ว ลิขสิทธิ์ก็ปิดไม่ได้ เออถ้าอยากปิดลิขสิทธิ์คือผมต้องไปที่อัดและปิดเสียงมันอ๋อเออมันกวนลิขสิทธิ์แต่กวนเกมไม่ได้ยินไงเออ เฮ้ยใจเย็นครับเดี๋ยวเป็นครับใจเย็น ถ้าคนดู ไม่ทันมั้ง อ่าเริ่มเกมก่อนเลย โอ้โหสามคนเหมือนเดิมอ่ะยากอ่ะ สี่คนมันสามารถถ่วงเวลา โอเค เฮ้ยเพื่อนเพื่อน ถึงบ้านแล้วเนาะ ทีนี้พ่อขับรถอันนี้เราเหรอเรา คนนึงอยู่ไหน อ๋อมันดังในสองคน โอเค ไฟฉายแล้วหมอลงมือปือ เกมผมไปศึกษาแล้วเออคือผมห้าผมย่องคือพ่อก็ยังเตือนไงมันทำมาเสียเวลา มันพยายามวิ่งไปกินอาหาร โอ้ย โอเคเขาบอกว่า quest แรกให้เราเก็บขยะเออ อืม ขยะนี้แม่งเอาเอาอะไรวะขยะเต็มบ้านไม่ได้ความสะอาด มี jump scare นะ ไม่ฮะ jump scare อุ้ยใส่ยับทำกูตกใจนิดเดียวก็ไม่ตาย อะไร อะไรวะ โอเคมีแล้วเอ้ยมี หน้าต่างต้องมีจำถ้ามีจำคือผมต่อยเอ้ยถ้ามีจำโอเคถ้ามีจำผมต่อย มา ไม่มีนะ เอ้าเฮ้ยท้องฟ้าเปลี่ยน ไม่สงสัยอ่ะโอเคไปต่อครับ ปิดทำปิดไฟทำไมวะมือตื้อ เออเกมนี้ไม่เปลืองแบตเหมือนเกมไอ้นั่นอ่ะ ไอ้ไอ้เบรกไอ้นูบติดเชื้อ ว่าตู้เย็นกับพ่อหนึ่งอันตัวเราสาม เออเราเปิดอย่างมาหิวมาก เอ้า เอ้าไม่อะไรวะ เออกินมาม่ากันนี่หว่า แม่งพวกมึงมึงไม่ต้องกูหาอาหารให้พ่อหรอกพวกมึงแม่งไม่มี ไม่มีสาระช่วยพ่อมึง เนี่ยกูใจดีกับพ่ออ่ะเออพวกมึงโดนด่าไป แดก มึงไปด่าคนอื่นคืออ่ะนั่งใกล้พ่อด้วย เออเรียบร้อยกินแล้วอ่ะ ส่วนที่เหลือคือผมก่อนนอนผมจะแอบกินไว้ด้วย สวยเสร็จแล้วเก็บมันไว้ในตัวตัวเองเพื่อเวลาหิวข้าว อ่ะเวลาผมหิวสุดตอนนี้ใช่ไหม ขีดขีดไหนก็ได้อะแบบสุดหมดหมดเลยคือรีบกินเดี๋ยวตาย <laughs> น้ำ เฮ้ยจำเป็นด้วย อ๋อก็ว่าอยู่อ่ะจำเป็นด้วย เรียบร้อยเก็บมันไว้สองอันเลย กลางคืนนี้ต้องมีอะไรแปลกแน่กินเลย เออ สวย กินดิ ไม่กินกูกินนะ ไม่กูล่อมาเลย ถ้าพวกมึงไม่กินขอให้หิวอาหารตาย เขาบอกว่าให้ นี่น้ำมันใส่ เออ เออต้องดูทุกวัน เฮ้ยอะไร เอ้าพ่อ โอ้นั่นใครหนาเคาะประตูอ่ะเดี๋ยวพ่อออกไปเช็คก่อนเนาะ เออขอโทษอ่ะกูไม่ทันอ่ะก็ถูกคำละเพราะว่าจะออกไปเช็คเออข้างนอกเออถูกแล้ว เออลูกต้องเปิดทีวีดูเนี่ยเออทีวีดีแล้ว ลูกเออมัน ใช่ไหมเออลูกกล้านอนดูเสร็จแล้วไปปิดทีวีแล้วไปนอนเถอะอย่าเกินสิบทุ่ม
ห้ามลูกไม่นอนพ่อจะโกรธ
โอ้ครับครับพ่อโอ้ครับผมไม่อยากโดนตีละผมใจดีกับพ่อนะ ตกลงมันใครอ่ะ ฮึดเฮ้ย อ่ะไม่ต้องสงสัยละผมเคยเล่นมาละไม่ต้องสงสัย ไฟฉายมันเป็นอย่างเงี้ย
This message is from the F B I.
เออ มาไวจังวะ
Beware of a mysterious man who haunts front porches, his eerie presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession.
เอฟ บีไอ อ่ะ เขาเกี่ยวเรื่อง เจอผู้ชายคนนั้น
The F B I is deeply concerned about this unexplained phenomenon.
แหละเออคนหน้าตา คนดำๆนั่นแหละ
If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately.
ว่าเราก็ตัวว่า เดี๋ยวมันสามารถเออทำไม แต่ผมจะพาผิด ทำไม เนี่ยเขาว่ามันเข้าสิงได้เออผมรู้
Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery.
ละไม่ต้องถาม ตั้งจังหวะ โอ้ยเปิดเปิดมึง
F B I, your safety matters.
เปิด มันเสียพลังงานไม่เหรอเปิดไฟมากอะ เช็คพ่อ เช็คหน่อย อุ้ย จำสแกนหนึ่งนาที แกล้งคนอื่นใช่ไหม แกล้งหมุนว่าอะไร ไม่ตรงนี้อย่างหลอนมันไปเติมใช่ หนึ่งเวลาหนึ่ง ก็เป็นจำสแกนอ๋อกูละถ้าเราเติมพ่อจะตื่นเออใช่ถ้าเราเพื่อนลงข้างล่างสามารถแก้ได้คือกดปั๊บซื้อและจำสแกน อุ้ยโอเคผมไม่ได้ดูกล้องนอนกลับ
ทำไมลูกถึงไม่นอนเอานอนเลยดีกว่าไปดีกว่า
อุ้ยเปลี่ยนชุดตอนไหนวะไม่เหมือนหน้าปกเกมเลยแม่งชุดสีฟ้า โอเคนอนได้ตลอด เดี๋ยวมันบ่อยกล้องเพราะว่าเออ นั่งอยู่เนี่ยผมไม่เชื่อ อันนี้อ่ะนี่ผมเตรียมเรียบร้อยสองอย่าง ใช้เวลาอ๋อพอละถ้าเราไม่นอนอาหารจะไม่หมดเร็วอ่ะอันนี้นอนปั๊บอาหารอย่างหมดเร็ว ยักชังยังยัง น้ำมันหมดไวกว่าเพื่อน อืม รู้ไหมเพื่อน สวย เร็วเร็วเร็ว ขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา เฮียมาแล้ว โอ้ยเพื่อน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  เอ้ย เฮ้ย
เสียงอะไรวะ อุ้ยเมื่อจะนอนแล้วพวกแก เฮ้ย
อ่ะไปเติมน้ำก่อน ตายแล้ว กินกิน ว้ายเอ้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 ยเจออย่างเสียวหลัง โอเค ไปสิพ่อไปหัวแหลกอย่าแหลก พอแหลกแล้วอันเนี้ยโอเค ไปไปไป เติมอาหารก่อนเลย ละจริงพ่อเออถ้าเราหมอบลงมันจะเสียเวลาเนี่ยอยู่เนี้ย ขั้นแรก ขั้นแรกเติมน้ำอุ้ย เวลแรกเติมน้ำ ปึ๊บหนึ่งสองเสร็จแล้วเปิดมาม่า ออกออก โอเคที่ทอดเดี๋ยวพ่อจะตื่นก่อนเพื่อน อ่ะถึงเวลาการกิน อย่าครับพ่อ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  ได้โปรได้โปรสปาบีน่าสปาบีน่า หนึ่ง โอ้ยเกือบตาย ยังโหด เออเขาว่าอยู่เขาบอกว่าถ้าเราหมอบยงเนี่ยมันจะกดปั๊บเออมันลกขึ้นไม่ติด โอเค น้ำก่อนเพิ่มเพิ่ม เฮ้ยอยู่โอเคครั้งนี้ผมเริ่มเข้าประมาณเข้าใจละ อย่าหมอบ ถ้ามันตื่นนะกูไม่เกี่ยว แก๊สหมดตายแล้ว มึงไม่ไปประหยัดเลย เติมน้ำ สอง เฮ้ยเสียวหลัง เฮ้ยหัวใจกูเต้นแล้ว ว้าย ทางไหน โว้ยกูไปเร็ว ไปเร็วเออ โอ้ โอ้ย เสียวหลังชิบหายเลยกู เฮ้ย หัวใจเต้นอย่างไว ไปไปไป ไปอู้ตายแล้ว โอเค เฮ้ย ฮึบหนึ่งกินก่อนเลย ขั้นแรกเติมน้ำอย่าย้ายกูใกล้ๆเดี๋ยวพ่อมา โอเค ฮึบหนึ่ง สอง อุ้ยช่าไม่ใช่ อย่าพึ่งนะพ่อครับผมใจเย็นนะพ่อ เอ้ย ก่อนเสียงมาไหม มาเลยเสียง ไหน ไหนพ่อ ไหน โอเคครับจุกไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับจุกแล้ว โอ้ย เย็นอย่าเพิ่งออกซิเจนหมด ไปดิพ่อกูจะตายแล้ว โอ้ยซีตีสี่ อ๋อใช่เออพ่อตะอ้อมทางนั้น โอเค เหล็กดื่มน้ำ เสร็จแล้วก็ไป โอเค หมอประชะโอเคกินเสร็จแล้ว สองเติมน้ำ เออพ่อเวลาเออมันมาตอนพ่อตื่นตอนที่กูแหละเออหรือครึ่งขีดอ่ะ เออมาเลย เนี่ยมาเสร็จปั๊บ จุกไหมจุกจุกไปแล้ว <laughs> อีสาใจกูแม่งพ่อทำอะไรกูไม่ได้หรอก ถึงเวลาดื่มน้ำหน่อย กันแล้วเย้ ไปสิไปตายแล้ว รอก่อน เธอใช่ไหม อ่ะถึงแล้วโมงเช้าเลย ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมีทางจุกเดี๋ยวมึงจุกไม่รอดอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ทันแน่เลยพ่อตื่นก่อนกูทำอาหารเสร็จ อย่าขวางมันจะช้า มามา มาทางไหน เร็วพ่อ เย้ โอ้ย เอ้ากูตายเฉย รอดไหม ตาย โอ้โห กูตายก่อนหน้ากูเลย เสียดายไม่เห็นคัดซีนด้วยอ่ะ มันเลือกกูเฉย เกิดอะไรขึ้นอ่ะอ่ะดูก็ได้เออไงผมก็ตายละไงอ่ะเห็นละ ไงก็เลยก็ อ่ะใกล้ๆละ ไม่ไม่มีอะไรลูกมันน่าจะออกไปแล้วจริงๆพอถามจริงเออเออ เนี่ยหน้าเปลี่ยน เงียบ จริงเหรอพ่อ ช้าจังใช่ใช่ลูกคิดว่าพ่อ ทำไมอ่ะเขาบอกว่าอันเนี้ยอะไรมื้อเย็นอ่ะ มื้ออ่ะมื้อเช้าคือมื้อของเขาอะไรวะ จบละ บักเลยเหรอ อ่ะ โอเค ผมชนะเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเอ้าภาคสองมีเหรอ เฮ้ย ไหนครับเออภาคสองเหรอ อ๋ออ๋อ ยังไปไม่ได้ยังกำลังทำ มี วันนี้เหรอวันนี้ เออเดือนนี้เปล่านั่นจะเดือนสุดท้ายของเราเออวันนี้ของเดือนสุดท้าย โน มิมิถุนายนใช่ใช่เปล่าอ่ะเขาเขาเขาตอบไม่ถูกคือคอมเมนต์ด้วย <laughs> โอเค เกมที่สามสุดท้ายคือผมพอละโอเค โอเคอันนี้คือดูในเกมล็อบบี้ที่เล่นจักรยานเกียร์หมาเออ เออนี่เข้าไอ้ เล่นอย่างโปเลยกูโอ้ยโอ้ยเชื่อ ไม่ไปตกครับหนึ่งสอง นี่ครับเออเรียบร้อย ไปต่อเลย เออถ้าใครอยากติดตามกดเยอะๆอันนี้ถึง ห้าร้อยแล้วของเอ้าอ๋อโอเคขอขอบคุณครับท่านผู้ชมด้วยแต่ แต่ผมก็เสียดายคือผมนั่นจะเปลี่ยนช่องตัวเองใหม่ไกลไม่เป็นไรครับเออก็มีคนชมผมเยอะแต่คลิปเนี้ยผมไม่อยากให้คนดูเยอะแต่ช่วง ผมไม่รู้ว่าช่วงนี้คือช่องผมอ่ะขนาดคนดูอย่างดูน้อยอยากอยากให้เป็นหมื่นอยากให้ผู้ติดตามอยากไปถึงหนึ่งพันให้ได้ผมจะเปลี่ยนเป็นถึงหมื่นก่อนเออ โอ้ กล้าประมาณนั้นแหละ <laughs> แต่ยังคือ เข้าร่วมทีม เอ้ย เอาไหมครับเฮ้ยอ่าเดี๋ยวนี่ครับอย่าลืมกดกดกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปเหมือนครับอันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกล้าซึ่งประมาณนี้แต่ผมอัดมายาวมากขอบคุณที่ผมนั้นจะกลับมาอัดเกมนี้ต่อไม่ได้อัดมานานมากเออครับ โอเคคราวนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเอ้ยพึ่ง ยอละขอบอกท่านผู้ชมเอ้ยคนดูอย่างหนึ่ง ดู Discord ผมด้วยอย่าลืม อยู่ไหนดูที่ไหนครับ เออเดี๋ยวแบบโอเคขอจะดูให้ตัดต่อเดี๋ยวตัดต่อให้ดู เอาไม่ปิดคลิปวะโอเค บ๊ายบายเจอกันครับ